ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาบอกนะครับ จะดูยังไงว่าวัวผสมแล้วติดหรือไม่ติดนะครับ
อันดับแรกจากการสังเกตลักษณะภายนอกนะครับ
นี่ครับ วัวก็จะออกเมือกเป็นสีเป็นสีน้ำตาลข้นอย่างนี้ครับ วัวนะครับจะเป็นสัตว์ก็คือหลังเราผสมนะครับยี่สิบเอ็ดวัน ทุกๆยี่สิบเอ็ดวันนะครับของหลังหลังที่เราเราผสม ครับอันนี้ก็แม่วัวก็ท้องได้ประมาณ เจ็ดแปด เดือนแล้วแล้วก็ทุกๆยี่สิบเอ็ดวันนะครับจะมีเมือกเป็นเมือก สีน้ำตาลออก อันนี้อีกประมาณสองเดือนก็คลอดแล้ว แล้วก็ถ้าเราอยากให้ชัวร์นะครับเรียกหมอหรือว่าปศุสัตว์ให้มาตรวจท้องให้ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ สูงนะครับ มั่นใจว่าวัวเราท้องไม่ท้อง